สวัสดีเด้อจ้าเอ้ย Tutaphafan ค่ะ โอ้ยจะแม่นมีแหงค่ะเนี่ย มา มานั่งตากแดดหรือว่านั่งพึ่งแดดนำเอยเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่น่ะเอิ้นเนาะจ้ะเด้อ อากาศดีดีค่ะ มาจักหน่อย จักหน่อยแต่ว่ามีเสียงดังอยู่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเพื่อนบ้านเอยเพิ่นยังทำสวนอยู่ค่ะ เพิ่นเอ็ดสวนอันหลังบ้านเพิ่น อันนี้ก็เป็นอาทิตย์ที่สองแล้วแต่ยังบ่แล้วก็บ่ติหรอกค่ะเนาะเพิ่นอันเพิ่นรื้อสวนออกหมดซิเนี่ย แต่ว่ามันเป็นอากาศดีค่ะ มา แบบนี้เลยบ่ค่ะ เบิ่งฟังเสียงลมอันนำเสียงโมบายของอันนำหลังเฮือนเอ้ยนี่ จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ได้วิตามินดีนำกัน ตากแดดก็ได้แม่นบ่ มาคำบ่เหลือบ่ตากก็มานั่งเบิ่งเอ้ยตากเด้อจ้ะเด้อ <laughs> นั่งตากแดดก็เอ้ย Tutaphafan ณสวนหลังบ้านเด้อจ้า มาค่ะม่วนๆค่ะม่วนๆบ่ได้แบกได้หามเนาะค่ะเนาะนั่งซื่อๆลมหลายเบิ่งเอ้ยจับกล้องจักหน่อยก่อนจะได้พันล้มมันแตกเนาะค่ะเนาะอะสะโอนลมค่ะ ลมพอดีพอดีหยังวะก็อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นแดดออกพระอาทิตย์ส่องเนาะค่ะเนาะสดชื่น ลมก็พัดเบาๆเนาะค่ะเนาะ นกก็ฮ้องเพลงก็ฟังนำก็เพิ่มบรรยากาศด้วยจ้ะ เอากันนั่งตากแดดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ยิ้มมากันนำค่ะลมแฮงคลิปสบายๆเนาะจ้ะเนาะนั่งตากแดดก็เฮอพลังงานบวกเนาะค่ะเนาะ แสงพระอาทิตย์ส่องหน้า ลมพัด หลับตาเนาะอันจักหน้อยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย มันจะมีแหงแท้อะ ฮ่ามาค่ะ ส่ำนี้แหล้วค่ะเนาะ เอาพอดีพอดีเนาะ จะนอนมันน่ะหึงโพดค่ะ มาค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ